สวัสดีครับวันนี้ผม ไอ เอ็น ที Studio นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแกะลุ้นพระนะครับที่ผมจองไป ตั้งแต่เดือน เก้านะครับ ลุ้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาท ค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ จากเพจมหาบารมีพระใหม่หนึ่งสองแปดนะครับ รุ่นเป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่นเศรษฐีเจริญพร นะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันแกะลุ้นกันนะครับ เนื้ออะไรวะ ลงยาไหมเอ่ย อาร์ตไม่ลงยานะเป็น เหรียญ นะครับ ก็ แค่นี้นะครับนึกว่าจะได้เหรียญลงยานะครับแต่ว่าไม่ได้ ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ